สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้น้อยโหน่งสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งร้านผักในไต้หวันครับ ร้านผักที่น้อยโหน่งเข้าไปซื้อของประจำครับ มื้อนี้น้อยโหน่งก็คิดในหัวล่ะครับ ว่าสิจัดเมนูตำบักถั่วครับ ก็เลยชวนแม่บ้านออกมาตลาดร้านขายผักร้านนี้แหละครับ ที่มาซื้อเป็นประจำ อันดับแรกก็ไปจัดพริกก่อนเลยครับ พริกแดงครับผม กำลังนับพริกครับ เลือกพริกครับ ยื่นใส่ตะกร้าลงไป แล้วก็ย่างไปเบิ่งกระเทียมครับ กระเทียมอยู่ห้องเบิดแล้ว อ้าว จัดไปหนึ่งถุง แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆครับ มันก็สิมีโซนเห็ด โซนของสดก็มีครับ แล้วก็ย่างไป ย่างไป ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ มีผักบรอกโคลี มีหลายๆอย่างครับ แล้วก็โซนนี้ก็สิเป็นเห็ดครับผม เห็ดหลากหลายเลยครับ มีให้เลือกสรรหลายอย่างเลย ก็ได้มาถุงหนึ่งครับผม แล้วก็ย่างไปเบิ่งบักถั่วครับบัดนี้ พวกบักถั่ว พวกของ พวกผักคะน้าอิหยังจั่งซี้ก็สิอยู่ช่วงหน้าร้านครับ ของหน้าร้านก็ได้คะน้ามากำหนึ่งครับ เอาไว้ถ้าไปผัดใส่หมูเนาะ แล้วก็ย่างไป ย่างไป ย่างไปเอาบักถั่วครับผม เห็นบักถั่วแล้วราคาก็ออกแรงหน่อยนึงครับ เพราะว่าอยู่นี่มันไต้หวันเนาะครับเนาะ 35 บาทครับกำหนึ่งนี่ อ้าว พอได้ตำครับผม เมนูแลงนี่ก็สิเป็นตำบักถั่วละครับ กินกับภรรยาครับ สองคนครับมื้อนี้ อ้าว โปรดติดตามตอนต่อไปครับ